สวัสดีค่ะ แอนจาก Double S Fresh Up นะคะ วันนี้มาเอาเคยดีดีค่ะ ซึ่งเคยดีดีเนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเปิดร้านน้ำปั่นใช่ไหมร้านน้ำปั่นเนี่ยมันจะเป็นร้านเอ่อเป็นผลไม้ปั่นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเคยดีดี อย่างนี้ค่ะ ที่ร้านเนี่ยมีอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจเป็นมะม่วงดิบนะคะ เราใช้มะม่วงดิบอาจจะมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เอามะม่วงจีนหวงมาผสมกับเขียวเสวย แล้วก็ผสมกับข้าวมิ้นแก้วอะค่ะ มันก็จะได้รสเปรี้ยวๆมันๆ แล้วเคยดีๆตัวเนี้ยเราเอาไปเคี่ยวเป็นน้ำปลาหวาน ซึ่งเอามาราดลงในตัวมะม่วงปั่นนะคะ ซึ่งใครที่สนอกสนใจอยากจะติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าอีกไม่กี่วันเนี่ย เดี๋ยวจะมาลงวิธีทำน้ำปลาหวานราดมะม่วงนะคะ โดยใช้เคยดีดีให้ดู แล้วก็ใครที่บอกว่าได้ลองลิ้มชิมรสนะคะ ในส่วนของมะม่วงดิบปั่นราดน้ำปลาหวานเคยดีดีแล้ว โอ้โห ติดอกติดใจในส่วนของรสชาติของเคยดีดี อยากจะซื้อน้ำปลาหวานสำเร็จรูปจาก Double S Fresh Up ก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันเนาะว่าแม่ค้าจะมีโอกาสหรือว่ามีเวลาหรือเปล่า เพราะต้องเข้าใจเนาะแม่ค้าอินดี้มาก ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเอ่อ สินค้าโชว์ให้ดูนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือแซ่บอีสานนะครับ อันนี้ ขวดละสามสิบห้าบาทนะครับ เป็นน้ำปลาร้าสมุนไพรนะครับ ยังไงก็สั่งกันได้นะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อยแซ่บหลายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เคยดีๆนะครับ นี่อันนี้เป็นเคยสดจากจังหวัดสงขลาเลยนะครับ ผม แบบเต่งๆเลยนะฮะยังไงก็สั่งได้ครับที่ Facebook ของผมก็ได้นะครับ เอกรัตนะนะครับ ยังไงก็ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง นะครับ สั่งกันได้นะครับ ลำแต๊ะ
ขอบคุณเพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆอ่าพิซลอยด้วยนะครับยูดิกด้วยนะครับที่ อ่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ช่วยกันอุดหนุนนะครับทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่อ่านนะเจ้าที่มอบเอ่อกรอบเค็มกุ้งเคยนะคะพริกไทยดำถุงนี้มาให้นะคะ ดีใจที่ได้เป็น สองร้อย คนแรกค่ะ ที่ได้ทาน เอ่อ กรอบเค็มนี้นะคะ เป็นกรอบเค็มที่ทำจากกุ้งเคยนะคะ ไม่มีเอ่อเกลือผงชูรสนะคะ
น้ำปลา
น้ำปลานะคะ สั่งรอบต่อไปนะคะ ได้อ่าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ ที่ร้านตีน้อยตลาดต้นลำไยค่ะ ขอบคุณค่ะ